สวัสดีครับจรัญ service นะครับ วันนี้ช่างจรัญก็มารีวิวนะครับ วิธีการตรวจเช็คเครื่องซักผ้ายี่ห้อ Electrolux นะครับว่าเครื่องซักผ้าที่เราใช้อยู่เป็นประจำนะครับ จะมีวิธีการสังเกตอย่างไรนะครับ ว่าเครื่องซักผ้าของเราเนี่ยมันสกปรกนะครับ ขั้นตอนแรกที่ช่างจรัญจะมาแนะนำเลยนะครับ ก็คือ หนึ่ง เครื่องซักผ้าของท่านเนี่ยมีอายุการใช้งานเนี่ยเกิน สี่ถึงห้า ปีแล้วหรือยังนะครับ ถ้าเกินอาอายุการใช้งานเกิน สี่ถึงห้า ปีแล้วนะครับ เทคนิคแนวทางในการตรวจเช็คแบบง่ายๆที่ช่างจรัญจะแนะนำนะครับ ก็คือ หนึ่ง ให้สังเกตตัวถังชั้นในของอาเครื่องซักผ้านะครับ ว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า อย่างที่เห็นในคลิปนะครับ ก็คือถังมันปูดออกมานะครับ ถังมันผุมันก่อน อันนี้เนื่องมาจากสาเหตุจากตัวถังเครื่องซักผ้าชั้นในนะครับ มันสกปรกเยอะนะครับ มันมีคราบตะกอนสิ่งสกปรกต่างๆ ที่มันไปรวมกับ น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ มันก็จะไปผสมผสมกับสิ่งสกปรกที่มากับเสื้อผ้าของเรานะครับ มันก็จะไปเกาะอยู่ที่ กากบาทของเครื่องซักผ้าหรือตัวถังเครื่องซักผ้าที่อยู่ชั้นนอกของเครื่องซักผ้าเอ้ยถังซักชั้นในนะครับ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวอีกคลิปต่อไปนะครับ มันก็จะมีรูป สิ่งสกปรกต่างๆที่เกาะอยู่ในตัวถังชั้นนอกของถังซักชั้นในนะครับ อย่างที่ช่างจรัญได้ชี้ให้ดูนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ก็คือวิธีการสัง ทดสอบง่ายๆ ก็คือใช้นิ้วมือนะครับ เคาะตัวถังชั้นในลองดูนะครับ ถ้าเคาะแล้วมันดังปุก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 นะครับ มันมันไม่ดังกังวานนะครับ อันนี้สันนิษฐานได้เลยแล้วว่าเครื่องซักผ้าของเรามันสกปรก มันมีตะกอน มันมีเมือก สิ่งสกปรกต่างๆ ไปเกาะที่ตัวถังชั้นในนะครับ แล้วก็สังเกตอยู่ ที่ก้านตีของเครื่องซักผ้านะครับ สังเกตดูว่ารูของมันเนี่ยมันมี สิ่งสกปรกติดที่รูหรือเปล่านะครับ หรือ ขอบยาง หน้าถังด้านนอกนะครับ อย่างที่ช่างจรัญพลิกให้ดูนะครับ มันก็จะเห็นเมือกสีส้มๆ สี สกปรกอยู่ในขอบยางนะครับ ตรงนี้ก็คือแสดงว่า เครื่องซักผ้าของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะสกปรกพอประมาณแล้วนะครับ แต่เครื่องซักผ้าที่ช่างจรัญนำมารีวิวนี่ก็คือ ค่อนข้างที่จะสกปรกเยอะเหมือนกันนะครับ มันทำให้ตัวถังซักชั้นในเนี่ยถึงขั้นผุก่อนได้เลยนะครับ ช่างจรัญได้ทำให้ดูก็คือซีลยางหน้าถังนะครับ ในกรณีนี้ช่างจรัญได้รื้อออกมาทำการล้างถังนะครับ เห็นไหมครับ ตรงที่ซีลยางหน้าถังนี่นะครับ มันจะสกปรกค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตรงนี้นะครับคือบอกอายุการใช้งานด้วยนะครับ บางท่านนะครับที่เป็นเจ้าของเครื่องก็ไม่แน่ใจว่าเออจะมีวิธีการตรวจเช็คยังไงนะครับ เราก็พลิก ซีลยางหน้าถังเนี่ยปิ้นพลิกออกมาดูนะครับ ว่ามันมีคราบขี้โคลนคราบเมือก ผสมสิ่งสกปรกต่างๆมันสะสมมา สี่ห้า ปีนะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะทำให้เครื่องซักผ้าของเราเนี่ยเสียหายได้ในกรณีที่ช่างจรัญนำออกมาล้างนี่ต้องอทำการซ่อม ถังชั้นในนะครับถ้าซ่อมไม่ได้ช่างจรัญก็คงจะเปลี่ยนไปนะครับเห็นไหมครับถ้าเกิดว่าเราดูแลเราสังเกตจุดต่างๆของตัวถังของเครื่องซักผ้านะครับ มันก็จะเป็นการดูแลบำรุงรักษาแบบง่ายๆโดยที่เราไม่เสียค่าใช้จ่ายเยอะแต่ในกรณีนี้ก็คือ มันมันผ่านไปแล้วมัน มันสกปรกไปแล้วนะครับก็ต้องทำการเปลี่ยนตัวถังชั้นในนะครับ ตรงนี้ช่างจรัญก็ถอดออกมาล้างนะครับ เห็นไหมครับสิ่งสกปรกต่างๆที่มันเกาะอยู่ในถังชั้นในนะครับ ในถังชั้นนอกของถังซักชั้นในนะครับช่างจรัญต้องเน้นนะครับ โอเคตรงนี้เป็นตะกันไปแล้วนะครับ เหตุผลที่มันเกาะอยู่อย่างนี้นะครับก็คือมาจากคราบสิ่งสกปรกที่มากับเสื้อผ้านะครับผสมกับน้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็มันก็จะเป็นตะกันนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ช่างจรัญก็รื้อออกมาล้างถังนะครับ เดี๋ยวช่างจรัญชี้ให้ดูนะครับสิ่งที่มันผุมันก่อนถัง ถังซักชั้นในนะครับสังเกตเสื้อผ้าก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าเสื้อผ้ามันมีรอยขาดนะครับมีรอย เหมือนเหมือนอะไรบางเกี่ยวเสื้อผ้าของเรานะครับให้มาสังเกตที่ถังซักชั้นในก่อนนะครับ ทุกครั้งที่เราจะซักผ้าก็สังเกตถังซักชั้นในนะครับว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับเอามือลูบดูก็ได้นะครับมันก็ถ้ามองไม่เห็นเนี่ยมันอาจจะ สะดุดที่มือเรานะครับ ตำแหน่งที่มันสกปรกมากๆมันก็จะอยู่ ในซอกอับของเครื่องซักผ้านะครับอยู่ด้านล่างนะครับอยู่ตรงบริเวณฮีตเตอร์บ้างขอบยางบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคเห็นไหมครับตรงนี้ก็คือเมื่อ ตะกอนสีส้มๆนะครับ มันเกาะอยู่ในถังนะครับมันก็มีผล ต่อเครื่องซักผ้าของเรามีผลต่อการซักเสื้อผ้านะครับมันไม่ มันมันซักผ้าแล้วมันไม่สะอาดนะครับเสื้อผ้าขาวของเรามันอาจจะหมองออกมาได้เลยนะครับ อันนี้คือก้านตีนะครับเห็นไหมครับก้านตีของมันเนี่ย มันเป็นตะกอนที่ที่ไม่โดนไม่ได้โดนการชะล้างนะครับก็คือมันหมุนไปมันก็อยู่ในมุมอับพวกตะกอนพวกนี้มันก็จะไปเกาะอยู่ที่ก้านตีนะครับเห็นไหมครับตรงเนี้ยถือว่าเยอะเลยนะครับ ถึงว่าเราจะล้างแต่เราไม่ได้ล้างก้านตีด้วยนะครับก็จะเยอะไอ้ตรงนี้ก็คือซีลยาง หน้าถังนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือ ข้างในของตัวเครื่องซักผ้านะครับ ที่มัน ที่มันไม่สามารถที่จะรื้อออกมาดูได้นะครับ นอกจากจะทำการล้างเครื่องถอดส่วนประกอบของเครื่องออกมานะครับ ถึงจะมองเห็นตรงจุดนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือคราบสนิมที่มันเกาะอยู่ ใต้ถังของเครื่องซักผ้านะครับ ที่มันเป็นถังชั้นในของเครื่องซักผ้า ส่วนตรงนี้ก็คือช่องใส่ผงซักฟอกนะครับ เป็นคราบน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ที่มันเป็นเชื้อรานะครับ โอเค ในคลิปนี้ช่างจรัญก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่เป็นเจ้าของเครื่องนะครับ เป็นแนวทางในการตรวจเช็คว่าเครื่องเราสกปรกไม่สกปรกนะครับ ถูกใจก็กดไลค์นะครับ ชอบใจในเนื้อหาก็กดแชร์นะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่างจรัญนะครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ช่างจรัญไม่ได้ทำคลิปก็ยังมีคนติดตาม มีคนเฝ้าดูอยู่นะครับ โอเคครับ ในคลิปหน้าเจอกันนะครับ สวัสดีครับ